ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อขนมเขาเรียกขนมอะไรนาย
เขาเรียกอะไรนะอมยิ้ม
ถ้าสมัยใหม่เขาเรียกอมยิ้มแต่ถ้าสมัยโบราณเขาเรียกน้ำตาลลิง
น้ำตาลลิง
น้ำตาลลิงปั้น
น้ำตาลลิงปั้น
น้ำตาลลิงอะ
น้ำตาลลิงปั้น
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกอ่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อน้ำตาลลิง
เนี่ยครับมันลิง
อ๋อน้ำตาลลิงโอเคครับ ผมก็
น้ำตาลลิงปั้น
นายทั้งนั้นมีรูปอะไรบ้างคุยตั้งหน่อย
มีกุหลาบครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีลูกอมตาลายครับ
อ๋อ อ๋อผมอยากได้รูปลิงทำไงเนาะอยากได้รูปลิงรูปลิงจักบาทขาว
รูปลิงต้องเป็นป้าอีกคนหนึ่งทำ
ๆเอาเหรอทำอะไรได้บ้างครับ
ลิง
ทำเป็นตัวปั๊มพวกนี้ครับ
หนูปั๊มได้อย่างเดียว
ตัวปั๊มเนี่ย ปั๊มอะไรก็ปั๊มครับเอาลองดู
มาถ้าก็จะเอาลิงสีขาวก็ปั้นให้เขา
อยากได้สีขาวอย่างเดียว
เออปั้นให้เขาก็ จะเอาปลาตัวสีอะไร
ไม่ อะไรก็ได้
ลิงตกปลาอันนั้นปลาอะไรปลาลังคู
ไหนครับ
ปลาไหล
ปลาไหล
อ๋อเอาปลาไหลก็ได้ เอาปลาไหลก็ได้ง่ายดี ขั้นตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับคึงก็เลยคึง
คุณ
มันต้องนวดน้ำตาล
น้ำตาลให้มันแบบนวดแบบมันเหนียวเหนียวนุ่มๆเนาะ
ใช่ครับนวดให้มันอ่อนๆ
อ๋อคนนี้ชื่ออะไรเนาะพ่อค้านี่
<laughs> อันนี้การครับ
อะไรนะ
การครับ
กัน
การ
แม่พ่อค้านู่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์โอ้แต่ว่าเมาตลอดเวลา แม่ค้าแล้วครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปลาค่ะ
ชื่อปาเนาะ เรามาหากินขนมลิงอะไรนะ
น้ำตาลน้ำตาลลิงครับ
น้ำตาลลิงนะครับชื่อหลายแบบวันก่อนก็บอกขนมหวานโบราณอะไรขนม
น้ำตาลลิงปั้น ขนมน้ำตาลลิงปั้นโบราณ
น้ำตาลลิงปั้นโบราณอ๋อชื่อ อ๋อดีครับ
สมัยใหม่มาหน่อยก็เป็น อมยิ้ม
อันนี้ไม่ได้ทำลิงเราทำอมยิ้มให้ไง
ใช่ครับ
ลิงเรื่องให้พี่กุ้งไปไหนอะ
สงสัยเดินเล่นอ๋อนุ่น
พักมือไปแล้ว
ก็ยัง
อันนี้
เขาจะเดินหนีอย่างเดียวเลยแม่ค้ามานี่
แม่ข้ามา
นี่คนปั้นลิง
อันนี้อะไรครับเธอถือก่อน
มาปั้นลิงให้
นายถือนายถือ
อันนี้กบครับ
นั่นนี่ก็แล้วกันนะ
กบเคโลครับ
กบเคโลใส่แบบพิมพ์เนี่ยหมุนได้หมุนเนาะ
เอาลิง
เอาลิงนะเนี่ยลิงตัวนี้แบบเนี้ย
ปั้นลิงสีขาวโชว์หน่อย
ต้องลิงสีขาว
ขาวโชว์เขาแล้วก็เอาปลาไหลหรือปลาเผือกก็ได้
ปลาไหลปลาเผือก
ปลาไหลเผือกเผือก
ปลาไหลเผือก
เอาปลาไหลไฟฟ้าหรือ
เอาสีขาวสีขาวครับ
เอาสีขาวนะเอาลิงสีขาว
ตอนนี้กระบวนการปั้นลิงครับคุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ขบวนการ ปลาปุ้งครับ
ชื่อบุญเลิศค่ะจริงๆชื่อบุญเลิศ
ชื่อเบลอ แต่เห็นรูปเจ้าของยังเนาะ
ยังค่ะยัง
เดี๋ยวให้นายดูเขาให้ดู คุยกับป้าก็เห็นนะใช่ไหมใช่ไหมป้าวะนะคุยกันมา
ฮะ
จำได้ไหมที่สัมภาษณ์กัน
ไม่
ไม่คนละคน
จำไม่ได้คนละคนคนนี้
คนอีกคนนึงที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยที่แบบ
เจ๊หงอ่ะ
คนนี้แหละครับ
ป้า
อีกคนนึงมีสองคน
มีสองคน
เจ๊หงมั่ง
เออสงสัยใช่เจ๊หงค่ะ
เจ๊หงอ่ะครับตอนนี้กระบวนการปั้นลิงครับ
เราจะปั้นลิง
ลิงจักจักนะครับรักจริงๆครับ ตอนนี้ก็คือการ
เอาไหนดีครับ
เอาแปะแซ
20 บาท
10 บาท20 บาท
ขยำขยำให้ อะไรให้เหนียวให้หนึบเนาะ
ดึงเลยลูก
ปั้นยากไหมครับ
ข้างบนก็20 นะเนี่ย
ก็ พอประมาณค่ะ ถามว่ายากไหมไม่ยากแต่มันร้อนนะคะ
อย่าบีบนะลูก
อ๋อแสดงว่าข้างใน
ต้องทนความร้อน มีไฟ
เรา มีไฟอ๋อทำแก๊ส
ใช้ถ่านค่ะ
ใช้ถ่านโอเคครับ
ผมยิ้มไหมครับ10 บาท20 บาทครับ
อ๋อแล้วก็จับ ดึงหูดึงหางดึงแขน
มีลิงปีนต้นมะพร้าวด้วยนะคะ
มีลิงปีนต้นมะพร้าวมีลิงถือลูกท้อครับแล้วก็เป็นลิงตกปลามีสามลิง
ตามลิง
แล้วก็มีเป็นไก่
ผมยิ้มไหมครับ
เอานี้ลิงตกปลาเอาปลาไหลไฟฟ้าหรืองูไซหรืองูเขียว
<laughs>
ปลาดุก
หรือจะเอาปลาตะเพียน
เอาปลาดุก เอาเป็นปลาอะไรครับ
อะไรครับตามที่ทำได้
ปลาอะไรที่ทำ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้
ตาม
โชว์ปลาเลย
อย่าเอาปลาลินย่าก็ไม่เอานะเดี๋ยวกัดอีก
ครับ
ปลาปิรันย่า
<laughs> ยุ่งเลยเนาะ
ใส่หมวกสีอะไรดีคะมันร้อน
อ๋อเอาสี
สีน้ำตาล ดีไหม
สีฟ้าสีฟ้า
หมวกสีฟ้า
นี่ตัดกันดีสวยสวยสวยขาวฟ้า ตอนแรกบอกว่าร้องไทยวันนี้ร้องจีนเลยฟังไม่ออกเลย
อ๋อวันนั้นเขาร้องภาษาจีนเขาก็บอกว่ามันไปไม่เป็นมันไม่มีจังหวะเจ๊หงแกก็บอกว่าร้องไม่ได้
<laughs>
อ๋อคุยกับเจ๊หง
แต่อันนี้ร้องจีนเนาะ
ค่ะร้องจีน
จีน
ตอนประหารราชบุตรเขยชื่อใหม่
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับเรื่อง เป่าบุญจินไหม
ค่ะใช่ใช่
อะไรประมาณเนี่ย
มันเล่นเป็นตอนตอน
เอาวุ้นจิ้นจะเป็นตอนตอนประหารหลานบุตรเขย
แล้วก็ตอนอ่างดินเผา
ประหาร หลาน อ่านดินเผาก็ประหารไอ้คนโกง
โอเคอันนี้เป็นลิง ลิงใส่หมวก อ่า
แล้วคันเบ็ดยังไม่มีเลย
นี่เอาอันนี้ผมเนี่ยเอาไม้นี้ก็ได้ ไม้ลูกชิ้น
มันใหญ่ไป
<laughs> อ๋อ มาดูกระบวนการทำลิงใส่หมวกถือปลา
ถือเบ็ด
ถืออะไรนะ
ถือเบ็ดตกปลาครับ
ถือเบ็ดตกปลาโอเคครับ ก็นานๆก็จะ เห็นมีงานนี้ก็เห็นเนาะ
มา
ก็เจอกันครั้งหนึ่งอ่ะมีงานนี้ว่าจะมีน้ำตาลปั้น
สมัคร มีครั้งเนาะส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นกัน ทำเป็นไหมลองหัดปั้นไหม
เพิ่งหัดทำเมื่อกี้เนี่ยครับ
อืม
เรายังปั้นไม่เป็นแล้วก็พิมพ์เรา พิมพ์
โอเคอ๋อถ้าง่ายๆก็พิมพ์เอาเนาะ
ใช่
ง่ายๆง่ายกว่า
ถ้าเป็นแบบบล็อกแบบนั้นครับพิมพ์ที่แบบนั้นคือทำได้
ไวกว่า
อันนี้เขาจะเป็นแม่พิมพ์แล้วก็ปั้นน้ำตาลมาใส่
ตอนนี้ก็กระบวนการก็ เอา เชือกผูกก็ได้เอาไม้ผูกก็ได้แล้วก็
ยังมีอีกนะที่เขาจะมีถ้าคนต้องการมังกรอ่ะ ปั้นยากมังกร
มังกรก็มี มังกรปั้นยาก
มังกรคนปั้นไม่ว่างทำช่างไฟ อยู่บนโรงงิ้ว อันนี้ปั้นได้แต่งูเขียว
เขียว
งูเขียวหางไหม
เขียวเรียเป็นกิ้งกือ ไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะไส้เดือน
เกิดปีมังกรค่ะ ปั้นตัวเองขายไม่ได้ไม่เป็น ปั้นไม่ได้เลย แล้วก็ไม่อยากปั้นมันปั้นยากอะมังกร
เอาไส้เดือนไปก่อนแล้วกัน
ทำเป็นแต่ปลาไหล
<laughs>
ไหลไปเรื่อยๆจ้ะแล้วแว่นตาอยู่ไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็นค่ะแม่ค้าตาไม่ค่อยดี
มีลิงขี่ต้นมะพร้าวปีนต้นมะพร้าวเลยนะ
ใส่แว่นแล้วค่อยยังชั่ว สายตายาวค่ะ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
นี่กำลังจะปั้นอะไรปั้นปลา
เดี๋ยวปลาค่ะ เดี๋ยวปลาตามมาทีหลัง
อ๋อนี้มายึดติดก่อนใช่ไหม
นี่ยึดติดเบ็ดครับเบ็ดกับลิงติดกัน
ต้องให้ คันเบ็ดอยู่ในมือลิงก่อนค่ะ โอเค ยัง
ต่อไปก็ อันนี้มี ลิงถือปลาไหล อ๋อใส่ถุงอ๋อแยกแบบนี้ อ๋อเข้าใจเข้าใจ อืม พยายามดีเนาะ มันน่าสนใจตรงที่พยายามเนี่ยแหละ
ค่ะ
ใช้เวลานานกว่าจะได้แต่ตัว
ต้องใช้ความอดทนทนร้อนด้วย
ร้อนด้วยนะครับเนี่ย ร้อนมากเลย
เพราะแต่นี่
ต้องแตะตรงนี้ครับแตะตรงน้ำตาล
มันต้องแตะ
อ๋อแสดงว่าข้างล่างนี่เป็นเตา
ข้างล่างเป็นเตาไฟครับ เป็นฟืนเป็นถ่านเตาถ่าน
เตา เป็นถ่านนี่ครับถ่าน ถามว่าน้ำตาลแปะแซเนี่ยเขามีขายทั่วไปใช่ไหม
ไม่ค่ะ ในโนนสูงนี่ไม่มีนะคะ ต้องสั่ง ร้านค้า เอามาให้จากโคราชนะคะ
อ๋อ
สั่งร้านค้าเขาจะเอามาให้แล้วเขาก็คิดค่าน้ำมันค่ายก เดี๋ยวตั้งด้วยลูกเท่าไหร่ จ่าย
25
นึกว่าหนุ่มไปสั่งไอ้แม่ค้าสวยใช่ไหม
อ๋อหนูสนใจหยกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวป้านำไปพาไปจีบพ่อค้า
อ๋อใครเหรอ
จีบซื้อของ
เดี๋ยววันหลังก็ได้
โอเค
ปลา ปลาสามสีครับขาวชมพูฟ้า
อันนี้จะเป็นปลาอะไรดีอ่ะตั้งชื่อเองนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร
ครับ ปลาโลมาก็ได้ เพราะมีสองสีหลังสีท้องสี อ๋อใส่สีเหลืองด้วยครับ โอเค
อันนี้จะเป็น อะไรอ่ะคีบ
คีบ
ปลา
โอเคครับ
ปลาตัวนี้จะ
ปลาการ์ตูน
<laughs> โดนจับใส่ถุงแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ถุง ก็คือเอาน้ำตาลแบะแซแล้วมาภาษาคนละก็เรียกขางไฟให้มันร้อนๆให้มันอุ่นๆแล้วก็พอแป้งเหนียวๆแล้วก็มาปั้นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ก่อนจะปั้นก็ล้างมือสักหน่อยเนาะ
ล้างค่ะใช้มะนาว
<laughs>
มั่งบางทีก็มะกรูดมั่งค่ะ
ทำไมครับ
มันจะกัดพวก เศษ
เบะแซ
ไม่ค่ะ ล้างแล้วมันจะ ทำให้มือเราสะอาดนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ใช้มะนาวล้างมะกรูดล้าง
ตอนนี้ก็
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะฮะเอาถือถือถือ
ลิงตกปลา
เมื่อกี้อะไรอีกอันหนึ่ง
แล้วก็เคโลโล
เดี๋ยวเราลองดูครับ
ไม่แต่งหน้าให้สักหน่อยละ
ครับไม่เป็นไรครับผมชอบโล้นๆตอนนี้ก็ อธิบายหน่อยอันไหนเป็นอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นลิงตกปลาครับ
ลิงอันนี้ตัวลิง
ครับ อันนี้เป็นตัวลิง
ลิงขาว มองไม่ค่อยเห็นมัน
ลิงขาวตกปลาได้ปลาตะเพียนนะคะ
ลิงขาวใส่หมวกแต่ปักตกปลาในปลา
<laughs> ตกได้ปลาตะเพียน
เป็นรูปปลาอะไรแต่หลายสีสามสี่สีนะครับและอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นกบเคโลครับ
กบเกล็ดแล้วอ๋ออันนี้ใส่แบบพิมพ์อันนี้พิมพ์ทำได้สดๆเลย
ใช่ครับ อันนี้ปั้นสดครับอันนี้จะใส่เป็นพิมพ์
ใช้เวลาประมาณร่วม10 นาทีเนาะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยโอเคครับวันนี้ก็มาขอบคุณคุณป้านะครับที่มาให้ความรู้เพื่อเด็กสมัยใหม่อยากก็ไปต่อยอดทำอาชีพได้เพราะ
ค่ะ
โนนสูงบ้านเราก็ไม่ค่อยมี
ไม่มีครับ
เลยใครอยากไปทำอาชีพได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณอันนี้คุณป้าอะไรนะครับ
คุณป้าอิงออนค่ะ
ป้าอิงออนนะครับอันนี้รูปหล่อชื่ออะไรครับ
อันนี้การครับ
กัน
ครับ
อันนี้คุณป้า
บุญเลิศค่ะ
บุญเลิศรูปหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์ครับอย่าเมานะครับ ขอบคุณนะครับ